ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nielsen Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคมนะครับ เกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งโคเปนเฮเกนเจอกับกาลาซารายแมนยูไนเต็ดต้องชนะบาเยิร์นเท่านั้น แล้วก็ต้องลุ้นให้อีกคู่ผลออกมาเสมอกันเท่านั้น ถึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ความพร้อมของปีศาจแดงครับ ก่อนเกมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ เบื้องต้นเลยนะครับก็คือมาคัสแรชฟอร์ดกับอองโตนี่มาซิยาวมีอาการป่วยนะครับ และทั้งคู่ก็ไม่น่าจะลงเล่นได้ในเกมนัดนี้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับวิกตอร์ลินเดเลฟกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการประเมินของทีมโค้ชนะครับจะเป็นอย่างไรลินเดเลิฟจะเล่นได้ไหม ถ้าลินเดเลิฟเล่นได้ก็อาจจะยืนเซนเตอร์คู่กับแม็กควายแล้วก็ลุคชอขยับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ต้องดูการประเมินความฟิตของเลิฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพซ้อมนะครับคร่าวๆนะฮะเทนฮากคุมซ้อมไปนะครับแม็กควายวันบิซาก้ากานาโชนะครับบรูโน่นะครับดอนนี่ก็ซ้อมอยู่นะแอนโทนีนะครับราเดกวิทเทคลุคชอฮอยลุนอีแวนส์คอบบี้ไมนูนะครับเรกิลอนอัมราบัตนะครับแม็กโทมิเน่ ฟาคุนโดเปียตรีโอนาน่านะฮะทุกคนก็เต็มที่วารานก็ ซ้อมด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนก็ เต็มที่แหละก่อนเกมเจอกับบาเยิร์นคืนนี้นะครับไอ้ซ้อมเนี่ยไม่สำคัญหรอกสำคัญคือต้องลงไปเล่นให้ดีนะครับแล้วก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยรู้สึกมั่นใจนะฮะ press con ก่อนเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกคืนนี้ครับเอริกเทนฮากบอกว่า เราต้องทำให้ดีที่สุด ในมุมที่เราจะทำได้ครับเพื่อที่จะ รักษาความหวังในการเข้ารอบต่อไปคือมันไม่ได้อยู่ในมือเราอยู่แล้วเพราะมันต้องลุ้นให้กู้เสมอกันด้วยนะครับแต่เราต้องชนะเกมนี้เพื่อรักษาความหวังนะครับในการอยู่ใน ฟุตบอลสโมสรยุโรป รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกการไปคิดถึงแชมป์นะครับแน่นอนว่ามันไกลตัวเกินไปอยู่แล้วนักข่าวอาจจะถามมาแหละนะครับเทนฮากคงไม่ได้ไปอยู่ดีพูดว่าจะเป็นแชมป์หรอกนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยแชมป์มันยากแต่ อย่างน้อยต้องชนะเพื่อรักษาความหวังเอาไว้ก่อนนะครับและถ้าคุณเล่นด้วยฟอร์มที่ดีเหมือนกับเกมเจอเชลซีเอเวอร์ตันนะครับหรือแม้แต่เกมเจอกาลาซารายซึ่งแม้ว่าจะออกมาเสมอเนี่ย แต่ในมุมของเทนฮากเขาก็บอกว่าเกมเจอกาลาเนี่ยทีมเล่นดีนะครับถ้าอยู่ในมาตรฐานที่สูงเนี่ยทีมก็มีโอกาสที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นะครับมันในความรับผิดชอบของเขาที่จะพัฒนาทีมนี้นะครับเขาจะทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ทีมเนี่ย เล่นให้ดีนะครับและตอนนี้ความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเตะในทีมเนี่ยก็ยังดีอยู่ นะครับเทนฮากเนี่ยสามารถที่จะเปิดคลิปในเกมเจอเชลซีและชนะ 2-1 ไปเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะบอกกับนักเตะทุกคนว่าถ้าเราลงไปทำตามแผนที่วางไว้และทุกคนสู้เต็มที่เนี่ยคุณชนะได้ทุกทีม ส่วนเกมเจอบาเยิร์นเมื่อ นัดแรกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่แพ้ไป 3-4 เนี่ยเทนฮากบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีบางช่วงของเกมที่ยูไนเต็ดสู้อย่างสูสีนะครับ แต่ว่าเราไปก่อความผิดพลาดเองซึ่งมันเป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรจะพลาด นะครับเมื่อคุณเล่นกับบาเยิร์นเนี่ยคุณต้องเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าเกมเจอเชลซีเนี่ย เชลซีก็มีนักเตะชั้นยอดนะแต่เราก็ยังสามารถกดบาเยิร์นได้ นะครับเทนฮากพูดถึงความไม่สม่ำเสมอ ของ ซีซั่นนี้ซึ่งต่างจากฤดูกาลก่อนเขาบอกว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยยูไนเต็ดเปลี่ยนทีมไม่เยอะเพราะว่าผู้เล่นชุดหลักเนี่ยไม่ค่อยเจ็บนะครับอย่าง back four เนี่ยก็ยืนพื้นกันเลยนะครับมาร์ติเนสวารานชอนะครับวันบิซาก้า คือทีมมันไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงครับกลางก็ชัดเจนว่าเป็นคาเซมิโร่กับเอริเซนโอเคอาจจะมีช่วงที่คาเซแบนเอริเซนเจ็บบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นตัวหลักมันยืนพื้นกันมากกว่านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมของเทนฮากนะครับ ทีมชุดปัจจุบันในซีซั่นนี้มันก็เลยไม่ให้เกิดความเคยชินแต่เราก็ต้องรอให้นักเตะตัวหลักกลับมาก่อนแล้วมันก็มีทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกอีกเยอะมากเลยนะครับที่นักเตะตัวหลักเจ็บแล้วก็ฟอร์มก็ส่ายนะครับผลงานก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่อันนี้คือในมุมของเทนฮากนะ ขณะเดียวกันนะครับเทนฮากก็ปลุกใจแฟนแมนยูไนเต็ดบอกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่คู่ต่อสู้มาแล้วจะเล่นง่ายนะตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเราก็ต้องปลุกใจแฟน บอลปลุกใจนักเตะในทีมนะครับให้สู้ไปด้วยกัน นะครับอันเนี้ย ผมจะบอกแฟนช่องแฟนเพจว่าผมเข้าใจว่าเพิ่งแพ้บอร์นมัธมานะครับ มันไม่ใช่สถานที่ที่คู่ต่อสู้มาเล่นแล้วยากหรอกมันคือรีสอร์ทแอนด์สปาไปแล้วอันนี้ก็ในมุมของแฟนบอลนะครับแต่ว่า คือเทนฮากเนี่ยเขาต้องพูดในฐานะของ PR ของการประชาสัมพันธ์องค์กรด้วยนะครับคือเขาต้องทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรมันดีอ่ะแล้วเขาก็ต้องพูดเพื่อปลุกใจนักเตะในทีมทุกคนเพราะว่าคือนักเตะก็ดู press con นะครับฉะนั้นเขาจะไปบอกนักข่าวว่าตอนนี้โอลด์แทรฟฟอร์ดคือรีสอร์ทแอนด์สปาไปแล้วมันก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจการ ออกมา ตอบนักข่าวแบบนี้ของเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับแล้วเขาก็ปิดท้ายว่านี่คือทีมของเรานะครับตราบใดก็ตามที่เราโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยเราสามารถจะเอาชนะได้ทุกทีมนะฮะขณะเดียวกันสกอตแม็กทูมิเน่ครับก็ออกมายอมรับว่าแน่นอนแหละนะครับเรามีช่วงเวลาที่ไม่สม่ำเสมอเรารู้ดีแต่ว่าเราก็จับเข่าพูดคุยกันทั้งทีมนะครับและเราก็รู้ว่าโปรแกรมมันถี่มากเลยแต่เราก็จะไม่ได้ไปโทษโปรแกรมหรอกนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้อง สู้เต็มที่นะครับเราจะต้อง พยายามฟิตให้มากกว่านี้เพราะว่าทุกทีมเนี่ยก็ฟิตโหแรงกำลังการ pressing แรงวิ่งของแต่ละทีมที่มาเจอยูไนเต็ดเนี่ยมันเยอะมากเราต้องยกระดับขึ้นไป ให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับเราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันและ มันจะต้องมาจากหัวใจของนักเตะทุกคน มันอยู่ที่การ โชว์ให้เห็นถึงความสม่ำเสมอและสมดุลภายในทีมนะครับแม็กโทมิเนียก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปลุกใจเพื่อนร่วมทีม นะครับในเรื่องของห้องแต่งตัวนะครับแม็กโทมิเนียก็บอกว่ามันคือความรับผิดชอบของนักเตะทุกคนที่จะต้องเล่นให้ดีนะครับเรามีนักเตะ character ที่ชัดเจนมีความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว มันไม่เหมือนกับ ตอนผู้จัดการทีมคนอื่นๆที่มันจะมี มลพิษในห้องแต่งตัวอยู่บ้างหรือว่า toxic นะครับ แต่ณตอนนี้นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนหนุนหลังเอริกเทนฮากนะฮะอันนี้คือในมุมของสกอตแม็กโทมิเนนะ อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดไปบ้างแต่ทุกคนนะครับพวกเราต้องการทำให้ดีเพื่อสโมสรฟุตบอลแห่งนี้มันง่ายๆแค่นั้นอันนี้คือแม็กโทมิเนบอกมานะฮะ ปลุกใจกันไปนะครับก่อนเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคือเขาก็เป็นตัวแทนของนักเตะแหละที่จะบอกว่าพวกเรานะครับสู้แล้วก็หนุนหลังผู้จัดการทีมคนนี้นะครับ แต่ว่ามุมของนักเตะคนอื่น จะคิดกับเทนฮากอย่างไรนะครับอันนี้เราไม่ทราบได้แต่ก็ต้องย้ำว่ามันคือการพูดออกสื่อนะครับก็ต้องตอบแบบนี้แหละ ข่าวเกี่ยวกับอองโตนี่มาสยาวนะครับจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic นะครับก็ออกมาให้ข่าวยืนยันนะครับ น่าจะเป็นข่าวจากร็อบดอลสัน tier 2 ESPN ก่อนหน้านี้นะครับรายงานเหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ใช้ option ต่อสัญญากับอองโตนี่มาสยาว คือหมากเนี่ย สัญญาจะหมดหลังจบซีซั่นนี้แม้ว่าจะมี option นะครับต่อไปอีก1ปีก็ตามแต่แมนยูไนเต็ดจะไม่ใช้ option นั้นนะครับซึ่งจริงๆมันมีอีกหนึ่งทางเลือกนะก็คือตลาดซื้อขายเดือนมกราคมจะมาแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดสามารถที่จะขายหมากออกไปได้ซึ่งถ้าขายออกไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้1นะครับลดภาระค่าเหนื่อยการจ่ายค่าเหนื่อยหมากไปประมาณครึ่งปีนะครับแล้ว2ก็จะได้ค่าตัวมาส่วนหนึ่งนะครับซึ่งการลดภาระค่าเหนื่อยของหมากเนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมมีงบนะครับไปเสริมศูนย์หน้าตัวใหม่เข้ามาได้ แต่ทีนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับการขายหมากเนี่ยณเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับด้วยฟอร์มที่ตกความฟิตอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าทีมซื้อขายทำได้ก็คือยอดเยี่ยมมาก <laughs> นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ปล่อยหมากได้นะครับหรือว่าจัดการเรื่องการเงินอะไรต่างๆลงตัวแมนยูไนเต็ดอาจจะไป จัดการดีลกับไซฮูกิราซี่ศูนย์หน้าของสตุตการ์ดนะครับย้ายมาจากแรนด้วยสัญญายืมตัวนะครับเมื่อปี 2022 นะครับแล้วก็ซีซั่นล่าสุดสตุตการ์ดเพิ่งซื้อขาดเข้ามานะครับยิงไปแล้วเนี่ยนะครับ15 ประตูนะครับให้กับทางสตุตการ์ดนะครับเป็นรองแค่แฮร์รี่เคนนะที่ทำไป 18 ประตูให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับวัย 27 ปีเราเคยรายงานข่าวเกี่ยวกับศูนย์หน้าตัวนี้มาแล้วนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 15.1 ล้านปอนด์เท่านั้น นะครับฉะนั้นเนี่ยราคาไม่สูงเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอราคาแค่นี้นะครับแล้วก็ ฟอร์มแรงแบบนี้มันก็ไม่แปลกที่ทีมอื่นให้ความสนใจด้วยนะครับก็มีรายงานจากเอ็ดแอรอนครับผู้สื่อข่าว tier 2จากเดอะการ์เดียน นะครับระบุว่านิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งทีมที่สนใจในตัวของกีราซี่เหมือนกันขณะเดียวกันเวสต์แฮมฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดพาเลสบอร์นมัธก็เคยให้ความสนใจด้วยแล้วก็ในส่วนของกีราซี่เองนะครับก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเนี่ยนะครับอยากที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ขณะเดียวกันครับเอ็ดแอรอนส์ก็บอกทิ้งท้ายนะครับว่ายูไนเต็ดก็ต้องการเสริมตัวผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็มิดฟิลด์นะครับในเดือนมกราคมด้วยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการปล่อยนักเตะออกไปด้วยเช่นกันแต่ว่าที่แน่ๆจุดที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อเอเย่นของกิราซี่ไปเรียบร้อยการติดต่อเอเย่นตรงนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าจะซื้อเข้ามาเลยนะก็คือติดต่อสอบถามนะครับว่ามันมีโอกาสไหมที่แมนยูไนเต็ดจะดึงกิราซี่เข้ามาเสริมทีมนะครับได้มีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับเอเย่นไปเรียบร้อยแล้วและสื่อระดับสูงก็เริ่มรายงานข่าวนี้มาเรื่อยๆแล้วฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ทีมมีการจัดการการเงินที่มันลงตัวนะครับและราคาแค่ 15.1 ล้านปอนด์เองนะครับมันก็ไม่น่ายากสำหรับการดึงเซลกิราซี่เข้ามาเสริมทีมเพราะว่ายิงประตูให้กับสตุตการ์ดซีซั่นนี้เนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับทั้งหมดก็คือ5ทีมปีศาจแดงในคลิปวันนี้นะครับเราจะเจอกับบาเยิร์นตี 3คืนนี้ก็ส่งกำลังใจเชียร์ทีมกันไปไอ้ที่ผ่านมาก็แล้วไปครับ ไม่เป็นไรนะครับแต่เราเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมคนนึงแหละที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็เชียร์ทีมอย่างเต็มที่นะครับเมื่อเกมมันยังไม่เริ่มนะครับทุกเกมเนี่ยเรามีความหวังเสมอ ก็ตามสโลแกนของช่องเลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและก่อนจากกันไปนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับช่องทางอยู่ที่ด้านล่างนะครับ @talktonat ทาง LINE แอดนะครับก็สามารถจะแอดมาพูดคุยกันได้หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็เช่นกันนะครับสามารถที่จะส่งคอมเมนต์เข้ามา คุณคิดเห็นอย่างไรกับข่าวในวันนี้ข่าวใดบ้างเรื่องของกีราซี่หรือว่า press con ของเทนฮากนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้แล้วก็เชียร์ทีมไปด้วยกันในเกมเจอบาเยิร์นนะครับวันนี้ ลาไปก่อน อย่างน้อยนะครับถึงบางเกมมันจะแย่แค่ไหนแต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ นะฮะเพื่อที่จะเป็นคนที่ คอยเชียร์ไปพร้อมกับทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ ให้กำลังใจกันไป คืนนี้เต็มที่ครับ